สวัสดีครับต้อนรับสู่เล่าหลังเกมนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นในศึกถ้วยใหญ่ของยุโรปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ปีหนึ่งวันประวัติศาสตร์ครับ และเป็นประวัติศาสตร์สีฟ้าด้วย นั่นคือการคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ3แชมป์ใหญ่ใน1ฤดูกาล แชมป์ลีกสูงสุดแชมป์ฟุตบอลถ้วยของประเทศ และก็แชมป์ถ้วยใหญ่ของยุโรป เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ เรือใบสีฟ้า นี่คือครั้งที่ 10 ครับ ที่เราได้เห็นทริปเปิลแชมป์ในลีกของยุโรป แต่เป็นทีมที่ 8 ไล่เรียงกันไปเลยฮะกลาสโกว์เซลติก 1967 อายักซ์อัมสเตอร์ดัมครับ 1972 PSV ไอน์โฮเฟนครับ 1988 แมนยูไนเต็ด 1999 บาร์เซโลนาครับ 2009 อินเตอร์มิลาน 2010 บาเยิร์นมิวนิก 2013 บาร์ซ่า 2015 บาเยิร์นมิวนิก 2020 และแมนซิตี้ครับ 2023 เป็นทีมที่ 8 เพราะมี 2 ทีมที่ทำได้ 2 ครั้งก็คือบาร์ซ่ากับบาเยิร์น แต่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเป็นโค้ชคนแรก ที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้ 2 ครั้งกับ 2 สโมสร บาร์เซโลนาปี 2009 ครับ และครั้งนี้ครับ แมนซิตี้ 2023 เกิดอะไรขึ้นบ้างครับที่อาตาเติร์ก เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไป ผมว่าเป็นวันที่น่าภาคภูมิใจมากครับสำหรับชาวซิติเซนทั้งหลายแหละ ติดตามไปนี่พร้อมๆกันครับ จากรายชื่อจัดมาเต็มเลยครับ ผมชอบวิธีการที่เป๊ปเอาจอห์นสโตนขึ้นมาเล่นตรงกลางเหลือเกินส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าหนึ่งในการค้นพบของฤดูกาลเลยนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นสโตนเล่นแบบนี้ ในเกมใหญ่ๆ เกมที่มันสำคัญยืนคู่กับโรดี้ แผงกองหลังจัดสมดุลเลยครับ ฟูลแบ็กไม่ต้อง เอาเซนเตอร์ที่สามารถเล่นด้านกว้างได้ อาคารยี่ก็อยู่ด้านขวาไป อาเก้ก็อยู่ด้านซ้ายตรงกลางใช้ รูเบนดิอาส สี่คนข้างบนตรงกลางใส่เต็มๆครับเดบรอย กุโดกันแจ็คเกริชแบร์นาโดปากด้วยเอริกบราวฮานัน ฝั่งของอินเตอร์มิลาน อันนี้มาแบบแพ็คแน่นตรงกลาง คือมองปราดเดียวก็รู้ครับว่า ขอความชัวร์ขอความเหนียวแน่นไว้ก่อนครับ แล้วรอจังหวะที่สวนกลับหรือความหวือหวาคอยจัดการให้ โบรโซวิช ชราโนกรู บาเลล่าอัดไว้เลยครับกลางสนามเนี่ยยึด แดนพื้นที่ตรงกลางให้ได้ ขนาบข้างด้วยดุนฟรีดีมาโกใช่ไหม ข้างหลังก็จะมีเชบี้มีดาเมียนมีบาสโตนี คู่ข้างหน้าวางไว้เลยครับลาตาโลมาติเนส และเอดินเชโก น่าจะเป็นชุดที่ดีสุดชุดหนึ่งของซิโมเน่อินซากิ แต่ก็อย่างที่เห็นครับ เราสามารถคาดการณ์ได้ครับด้วยคุณภาพด้วยศักยภาพโดยรวม แมนซิตี้ถูกยกว่าน่าจะเหนือกว่าอินเตอร์มิลานอยู่เล็กน้อย แต่เกมนัดชิงนัดเดียวนะครับ มันไม่ได้วัดกันแค่เรื่องคุณภาพหรือฝีมือฝีเท้า มันมีความรู้สึกมันมีบรรยากาศ มันมีความกดดันเข้ามาที่สำคัญเนี่ยไอ้ถ้วยเนี้ยมันเหมือนกำแพงหนาๆเลยครับสูงๆเลยครับ ที่ซิตี้นั้นพยายามปีนป่ายมาโดยตลอดเพื่อจะปลดเปลื้องอิสรภาพให้กับตัวเองว่าฉัน คือหนึ่งในทีมใหญ่ที่ทุกคน คู่ควรต่อการยอมรับ พวกเขาเคยชิงเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็แพ้ต่อเชลซี ซึ่งจากในช่วงแรกมันเป็นแบบนั้นเลยครับ พยายามพาบอลขึ้นมาเดินเครื่อง เจาะเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายแต่มันยังดูติดขัดอ่ะผมรู้สึกว่ามัน คือรู้เลยว่าเกร็งกันรู้เลยว่ากดดัน มันดูไม่เป็นตัวของตัวเองนี่ยังไม่นับบางช่วงบางตอนที่แบบอยู่ๆก็เหวอกันนะ เอเดอร์ซอนจ่ายบอลออกมาเพื่อนจับพลาด โดนบาเรล่ายิงไกลเกือบไป หรือในช็อตครึ่งหลังที่แบบอาคารยี่กับเอเดอร์ซอนไม่เข้าใจกัน ปล่อยบอลไปแล้วมี ลาตาโรมาร์ติเนสฉกเข้าไปเกือบไปเหมือนกัน คืออารมณ์มันยังมีความกดดันอยู่ในตัวครับ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดานะเป็นเรื่องปกติ ต่อให้เราไม่ได้ยินเสียง แต่อ่านปากของเป๊ปเนี่ยเห็นภาพใช่ไหม relax relax ผ่อนคลายหน่อยเว้ยเฮ้ยใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นประมาณนั่นแหละครับ ตื้อตื้อบูบูบุนบุนกันไป ผ่านครึ่งชั่วโมงแรกมา ผมว่าใครที่เป็นแฟนซิตี้เนี่ยใจวูบเลย เควินเดอบรอยเจ็บ มันเหมือนเดจาวู2 ปีก่อนเดอบรอยก็เป็นแบบนี้ครับ เจ็บในเกมนัดชิงที่เจอเชลซีแล้วทีมก็แพ้ มาวันนี้ เล่นไปได้ครึ่งชั่วโมงเจ็บอีกแล้ว เจ้าตัวพยายามจะทดสอบตัวเองลงน้ำหนักลองเล่นต่อ แต่สุดท้ายมันฝืนไม่ได้อีกแป๊บเดียวครับ แล้วภาพที่เขาชูมือว่า ไม่ไหวแล้ว ผมว่าสะเทือนอารมณ์มากครับ แล้วเดอบรอยก็ต้องออก ใช้ฟิลโฟเดนลงมา เป็นจุดที่แบบ มันเริ่มมีคำถามนะครับว่า ในเกมที่มันตื้อๆใน นัดที่มันต้องการแบบ การออกบอลแบบตัดสินผลได้ killer pass เปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันได้ ไม่มีเดอบรอย มันก็ยื้อกันไปแบบนั้นแหละครับ จนมาถึงครึ่งหลัง สุดท้ายเนี่ยไอ้ทำนบความกดดันความคาดหวังมันพังทลายครับ ซิตี้มาทำได้ครับ บอลเปิดจากริมเส้นสกัดออกมาเข้าทางพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยโอ้โห เป็นวงกลมเป็นชามอ่างใหญ่ๆเลยนะ โรดรีมาถึงปึ้ง ผ่านกระบวนความคิดมาทุกสิ่งอย่างครับ แปบอลเน้นๆบอลซ้ายอ้อมตัวของลินเตอร์2คน ดาเมียนชาราโนกรูแล้วเบียดเสาเข้าไป โอนาน่านี่หันไปแค่มองครับ หมดสิทธิ์ด้วยการทั้งปวง มันเหมือนแบบโอ้ โซ่ตรวนพันธนาการทุกสิ่งอย่างในวันนั้นมันโดนสลัดทิ้งหมดเลยครับตุ้ม เพราะว่าแฟนซิตี้บนโลกใบนี้อาการเดียวกันเพราะมันรอคอยมานานครับ รอคอยที่ยิงประตูได้ในเกมใหญ่ๆเกมนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีก และหลังจากที่ทำได้แล้วเนี่ย มันก็ยังถูกทดสอบอยู่ต่อเนื่องครับเพราะไม่ใช่ว่าอินเตอร์เล่นไม่ดีนะครับอินเตอร์เล่นดีมากครับเล่นดีในแบบฉบับตามระบบตามแท็กติกของตัวเอง ชิงความได้เปรียบตรงกลางให้ได้ ยื้อเข้าไว้ แดนต่ำเล่นเกมรับอย่างมีวินัย แล้วรอพื้นที่เปิดครับข้างบน ลาตาโรมาติเนส จมูกไว รอ พื้นที่คนอื่นเติมขึ้นมาริมเส้นรุมฟี่ดิมาโก้ ที่มันจะสามารถเข้าไป ในจังหวะสวนกลับได้ ซึ่งใช่ว่าจะไม่มีโอกาส โดยเฉพาะหลังจากที่ลูกากูลงมา แต่ พี่ตู้ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเนี่ยในวันที่เกมใหญ่ๆ เกมที่ทุกคนจับตามอง มันเหมือนเป็นนักฟุตบอลแบบสาย content creator ตั้งแต่ฟุตบอลโลกแล้วใช่ไหม ยิงยังไงก็ยิงไม่ได้ มานั้นนี้ก็เหมือนกัน ดิมาโก้ได้โหม่งบอลชนคานก็เด้งออกมาได้ซ้ำจ่อๆครับโหม่งไปติดขาเพื่อนร่วมทีม ซึ่งเพื่อนร่วมทีมคนนั้นก็คือลูกากูเนี่ยแหละครับ หรือในช่วงท้ายโอกาสแบบโอ้โห ทองฝังเพชรเลยก็ได้ครับ เพื่อนเปิดมาแล้วได้โหม่งจ่อๆแบบบนเส้นกรอบ6หลาเนี่ยใกล้มากครับ แต่โหม่งแล้วเอเดอร์ซอนวิ่งกลับมาบล็อกไว้ทัน ช็อกเหมือนกันนะว่าลูกนั้นไม่เข้าได้ยังไง ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเขาว่า ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาส แต่พอมีแล้วมันฉกฉวยไม่ได้อย่างที่แผนวางเอาไว้ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยขึ้นนำตามแผนครับ แต่ในจังหวะที่รอ รักษาทรงของตัวเองอ่ะ ประคับประคองเพื่อเอาตัวให้รอดเนี่ยมันก็มีบางช่วงบางเวลาที่ งวนเงียนเหมือนกัน อันนี้แหละครับ ที่เขาบอกว่ามันเป็นจังหวะเสียดสี บอลนัดเดียวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นได้หมดเลย จะยอมโดนใบเหลืองถ่วงเวลายอมได้หมดครับ จนกระทั่งเสียงนกหวีดสุดท้ายมาถึงนั่นแหละมันถึงแบบ นี่คือความจริง นี่คือความจริง ผมชอบบรรยากาศเวลาเห็นภาพเหล่านี้ เวลาทีมมันชนะหรือเวลากลุ่มบุคคลที่ มันร่วมทำอะไรด้วยกันนะด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจด้วยความพยายาม ไปสู่ความสำเร็จไปสู่ชัยชนะ แล้วมันทำได้อะมันแบบ เออว่ะอันเนี้ยมันคือข้อยืนยันว่าเราพยายามกันไปเพื่ออะไร เรามุ่งมั่นกันเพื่ออะไร เพราะสุดท้ายสิ่งที่มันได้เนี่ยมันหอมหวานมากๆครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครรู้หรอกครับว่า มันจะมาถึงทุกคนหรือเปล่า เพราะมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จถูกไหมฮะแต่ในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยที่คุณรอก่อนที่จะไปถึงวันที่มันสำเร็จ มันต้องใช้ความอดทนและการเจรจากับตัวเองพอสมควร เพราะคุณต้อง ทำซ้ำทำผิดพลาดแก้ไขปรับปรุงพัฒนา มันเป็นแบบนี้ครับและส่วนใหญ่คนก็มักจะยอมแพ้ระหว่างทางตรงนั้น แต่นี่มันก็บ่งบอกครับว่า ถ้าคุณตั้งใจถ้าคุณไม่ยอมแพ้สักอย่างครับ มันก็มีโอกาสที่คุณจะชนะได้ โอเคครับ ในมุมมองของหลายๆคนมันก็อาจจะมีคำที่ว่าแมนซิตี้ได้เปรียบมีงบประมาณ มีทรัพยากร ที่มากมาย แต่สำหรับผมเนี่ยเงินมันสำคัญอยู่แล้วครับไม่มีใครบอกว่าเงินไม่สำคัญ งบประมาณสำคัญครับยิ่งมากยิ่งดีนะครับไม่มีปัญหา แต่การบริหารจัดการการวางแผนวางโครงสร้าง และคนที่เข้ามาใช้งบประมาณตรงนั้นต่างหากครับ ที่มันสำคัญกว่า งบประมาณคือคนใช้ ซึ่งผมต้องยอมให้เครดิตเป๊ป กวาร์ดิโอลาและทีมงานของเขาทุกคนครับ ที่เข้ามาสร้างแมนซิตี้เข้ามาแบบคุณทำได้โอเคครับเจ๋งมากเลย และเป็นการทำที่มันต้องใช้เวลา มันเป็นข้อพิสูจน์ว่ามีเงินอย่างเดียวมันไม่ได้ง่ายครับ ไม่งั้นได้ไปตั้งนานแล้ว <laughs> ไอ้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก นี่มันต้องฝ่าฟันครับต้องพยายามต้องผิดหวังต้องตกรอบต้องอะไรก็ตามแต่ แต่เป๊ปก็ยังอยู่ครับแล้วพยายามยกระดับตัวเอง แก้ไขพัฒนาน้ำไม่เต็มแก้ว โรคจิตมากครับโรคจิตนี่คือคำชื่นชมนะ ขอคารวะจากใจ ซีซั่นนี้เราเห็นเนี่ย การปักเอาเซนเตอร์ฮาฟขึ้นไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับ เติมสมดุลเข้าไปอีก การไม่ต้องใช้ฟูลแบ็กถาวรอะที่แบบพวก คายวอลเกอร์ จินเซนโกกาซาโลที่ขายทิ้งเลยนะฮะ อาคารยี่เล่นได้อาเก้เล่นได้ cover ให้ได้ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้มาก็คืออิสระในเกมรุกนั่นแหละครับ อยู่ในการเดอบรอยแบร์นาโด เกียริชโฟเดน มาเรสฮาแลนด์แล้วแต่ใครได้ลง มันจะมีหน้าที่ในการเดินเครื่องเกมรุกหมดเลย และแบบทำได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งสุดท้ายมันก็เป็น วันประวัติศาสตร์ครับของแมนซิตี้ ปี 1999 ที่แมนยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์ได้เนี่ย ซิตี้ยังเป็นแบบ อยู่ในระดับลีกวัน แชมเปี้ยนชิพอะไรเงี้ยขึ้นมาก็เลื่อนชั้นตกชั้น เป็นทีมรอง เป็นทีมที่สถานะสู้ไม่ได้เลยครับ ทั้งเกียรติยศทั้งประวัติศาสตร์ แต่วันนี้พวกเขา ทำได้จริงๆด้วยการคู่ควรต่อการยอมรับและเสียงปรบมือจากใจจริงครับ ความสำเร็จสวยงามเสมอครับและมันจะดีถ้าเราแสดงความยินดีกับคนที่เขาสำเร็จด้วยว่าอารมณ์ตรงนั้นเนี่ย มันเจ๋งมาก ส่วนซีซั่นหน้า ก็งานใหญ่ครับ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะคว้า3แชมป์ไปแล้ว ความท้าทายจะเป็นยังไงฮะเป๊ปยังแบบยังโรคจิตเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> แต่ที่เหลือเนี่ยก็ต้องแหงนหน้าไปสู้แล้วครับ เพราะแมนซิตี้เนี่ยเซตมาตรฐานไว้สูงมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนก็ตามแต่ แมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลอาร์เซนอลสเปอร์เชลซีนิวคาสเซิล ต้องแหงนหน้ามองซิตี้ครับแล้วทำยังไงครับที่จะเขี่ยลงมาจากบัลลังก์ให้ได้ นั่นคือความท้าทาย และความสนุกที่มันรออยู่ โอเค หนึ่งในวันประวัติศาสตร์ครับยินดีอีกครั้งครับกับชาวซิติเซน แสดงว่าเห็นเข้ามาได้ และถ้าอยากเฉลิมฉลองอ่ะฝากเสื้อตัวนี้ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ Life too short not to celebrate nice moment นะครับเป็นหนึ่งในคำพูดของเยอร์เก้นคล็อปที่ผมชอบมากครับ ชีวิตมันสั้นเกินไปครับ ถ้าจะไม่เฉลิมฉลองในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นลุยได้เลยครับ มีหลากหลายสีด้วยนะเป็นช่วง Pride Month เนาะก็เลยอ่ะทำให้สีสันหลากหลายหน่อยนะครับเผื่อใครอยากได้แบบสีสดใสสดใสเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับที่ไลน์แอดยักษ์แลบครับ YAKLAB เข้าไปในไลน์ที่คุณแชทกันนั่นแหละฮะแล้วก็เข้าไปในช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์ได้เลยครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะใส่แอดนำหน้าแล้วก็ YAKLAB นะครับสั่ง pre-order ได้หรือสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับอันนี้ง่ายสุดเลยสแกน QR Code แล้วก็แชทสั่ง pre-order ได้เลย ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับหลังจากนี้คงจะเป็นเรื่องราวในโลกของหนังแบบ เป็นบริบทต่างๆบ้างในช่วง pre-season และก็ ความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายเนาะถ้ามันมีประเด็นใหญ่มีประเด็นร้อนก็เดี๋ยวหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ